ฮะ
ค่ะนอกจากนั้นจากกรุงเทพมหานครนะคะเราไปต่อกันที่ทางภาคเหนือนะคะภาคเหนือเริ่มกันที่ลำปางค่ะเมื่อวานผู้ว่าการจังหวัดลำปางผู้ว่านรงศักดิ์โอสถธนากรนะคะก็ได้มีการแถลงสำหรับผู้ป่วย รายใหม่ของจังหวัดลำปางนะคะเพิ่มสองรายด้วยกันค่ะเป็นชายไทยอายุสามสิบสามปีนะคะเป็นผู้สัมผัสผู้ป่วยรายที่หนึ่งเมื่อยี่สิบห้าธันวาคมขับรถพร้อมกับผู้ป่วยรายที่สามไปรับผู้ป่วยรายที่หนึ่งที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็แวะรับเพื่อนอีกหนึ่งคนที่บ้านย่านสนามกีฬาเจ็ดร้อยปีนะคะจากนั้นก็ไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งช่วงสามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนแล้วไปดื่มนมที่ร้านนมสดในเชียงใหม่ช่วงเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งจากนั้นก็ส่งเพื่อนที่บ้านและโรงแรมนะคะแล้วขับรถกลับลำปางค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ยไปร่วมงานแต่ง ในช่วงเช้าเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะแล้วก็ไปทานอาหารกลางวันกับเพื่อนอีกสามคนตอนเย็นก็ไปงานแต่ง หลังจากนั้นก็ไปสังสรรค์ที่บ้านเพื่อนนะคะพอวันรุ่งขึ้นทราบว่าเพื่อนติดเชื้อได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลให้ไปตรวจหาเชื้อผลเป็นลบนะคะหลังจากนั้นก็กักตัวเองอยู่ที่บ้านจนถึงวันที่สองมกราคมขับรถไปตรวจหาเชื้อโควิดค่ะผลตรวจครั้งนี้ติดเชื้อนะคะ
ครับ
ซึ่งนั่นหมายความว่าคนที่มีความเสี่ยงเนี่ยถ้าตรวจครั้งแรกเราไม่พบไม่ได้แปลว่าท่านจะไม่ติดนะคะท่านก็ต้องตรวจตามที่เจ้าหน้าที่กำหนดนะคะโดยผู้ป่วยรายนี้ มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในบ้านเดียวกันอีกสองรายด้วยกันนะคะนี่เป็นผู้ป่วยรายที่สองผู้ป่วยรายที่สามค่ะเป็นหญิงอายุยี่สิบสี่ปีนะคะเป็นผู้สัมผัสกับผู้ป่วยรายที่หนึ่งเมื่อยี่สิบห้าธันวาคมนั่งรถไปด้วยกัน ในกลุ่มนี้แหละค่ะแล้วก็ไป ไปร่วมงานแต่งที่จังหวัดลำปางด้วยนะคะแล้วก็ทราบพอทราบว่าเพื่อนติดเชื้อก็ไปตรวจด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ทาง